Merry Christmas.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Merry Christmas.
Yeah, โอเค อ่ะหันมาดูดิหันดูหันดิไอผมอะไรนี่ผมอะไร ผมเอลซ่า
Elisa
โอเค
สวัสดีค่ะพี่น้อง Merry Christmas.
Yeah โอเค สวัสดีค่ะพี่
Merry
สวัสดีครับ
น้อง
สวัสดีค่ะน้อง
พี่น้องจ๋าสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ
And thank you for watching our videos.
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะของที่เดนมาร์กนะคะ ก็ยังไงมนก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ พี่น้อง ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของช่องอีสานเดนมาร์กมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ
Merry Christmas.
Merry Christmas.
เฮ้ย Merry Christmas ใครพูดเลย Merry Christmas
Merry Christmas.
เย่
Yeah.
ส่วนวันนี้คลิปของพวกเราจะมีกิจกรรมอะไรนั้น เดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามกันดูนะคะ เด็กๆตื่นเต้นจะได้เปิดของอะไรนะ ของอะไรนะ ของขวัญเหรอลูก ใครตื่นเต้นมั่ง ตื่นเต้นมากจะได้เปิดของขวัญนะคะ โอเคค่ะพี่เค
Skal vi ikke lægge gaverne under juletræet? Hvad er klokken?
ชอบอย่างนี้เหรอ
Jeg elsker så.
ค่ะพี่น้องวันนี้นะคะวันที่ 24 ธันวานะคะ เป็นวันที่เรียกว่า Christmas Evening ถ้าเป็นภาษาเดนมาร์กก็จะเรียกว่า Juleaften นะคะ ที่นี่จะเป็นวันที่กินเป็ดอบหมูอบกันนะคะ ส่วนบ้านเราก็ไม่พลาดที่จะกินเป็ดอบเหมือนที่ทำกันทุกๆปีนะคะ โดยก็จะมีฝาเป็นพ่อครัวอีกเช่นเคยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็ดมีกลิ่นสาบนะคะ พี่น้องเราต้องตัดตูดเป็ดออกนะคะ พี่น้องอย่างนี้เลยค่ะ เราจะอบโดยการเอาหลังเป็ดขึ้นก่อนนะคะพี่น้องสักประมาณสัก 15-20 นาทีแล้วก็จะหงายท้องเป็ดขึ้นอย่างนี้นะคะ
Ja.
อุณหภูมิ 220 องศานะคะ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ
Og så skal næsten ned på 170 eller 175.
ลดไฟลงประมาณ 170-180 นะคะ โอเค ค่ะ ตอนนี้ก็ฝากำลังจะมาทำ Julekonfekt ฮิลเลดีที่ฟ้าแม่เรียกว่าดู
Hvad er det der?
Konfekt, ja.
Konfekt
Konfekt.
มันเป็นขนมหวานนะคะ พี่น้องที่จะมี
Det der.
ส่วนผสมของมาซิแพน มาซิ แพนก็คือ
Hvad er det der?
เมล็ดแอลมอนด์นะคะ ที่บดออกมาเป็นจะมีรสชาติหวานนิดนึงนะคะ เราจะมาทำเป็น Julekonfekt ฮิลเลดี
Julekonfekt, ja.
Julekonfekt
Konfekt.
Konfekt ซึ่งเป็น ขนมหวานที่จะทำกันทุกปีนะ
Hvad skal vi bruge? Hvad skal vi med den her?
คะ
Og smag.
Hvad skal vi med den her?
Ah, tag et stykke. Du skal ikke spise det hele, fordi vi skal bruge. Nej, bare tag lidt. Ja, ikke?
ลองชิมดู เอาไปแม่ชิมใครชิมไหมนี่มาซิแพนนี่ นี่นี่นี่แอลมอนด์แอลมอนด์บด อร่อยนะ แม่ชอบมาซิแพน ใครชอบมาซิแพน
Du kan godt slukke lidt for det vand der. Jeg kan tænde igen.
อร่อย อร่อยไหมมาซิแพนอร่อยมาก
Du, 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 du.
Det skal være lige så lang som den der anden.
วันนี้เราก็จะยกให้ฝาเป็นพ่อครัวนะคะ
Må jeg prøve at rulle?
ฝาทำทั้งของหวานแล้วก็ทำทั้งเป็ดอบหมูอบนะคะ
Ja.
Må jeg prøve at rulle?
แม่ก็จะขอเป็นลูกมือค่ะวัน นี้ค่ะ
Må jeg prøve at rulle?
Har du vasket hænder? Den der.
โอเค ให้ลองทำดู
Så vi kan. Det er sjovt.
Jeg har vasket hænder.
ตรงนี้ด้วยนี่เห็นมันไหมมันใหญ่ๆ
Mor, jeg har vasket hænder.
ไปล้างอีกถ้าจะทำอ่ะ ไปล้างอีก
Kan vi lige se en gang.
ให้หนูไปล้างมือไปให้หนูจะทำด้วยไปเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหม
Er de lige lange? Ja, det er nok. Så skal vi.
Den der er for lille.
แล้วก็ทำอย่างนี้อย่างนี้
Så.
ฝาก็ทำ
Hvad laver
Ved du det?
ไม่ใช่นี่
Man putter noget chokolade ovenpå.
Men far hun vil rulle.
Ja.
Hvad?
Far hun vil rulle.
Jeg har vasket hænder.
อ๋อล้างมือ
Ja, nå, nej, det må være næste gang så.
แล้ว ออมลิต นะ
Jeg har vasket hænder.
Ja, det er godt.
รอก่อนรอก่อนนะคะ รอก่อนแป๊บนึงนะคะ
Til næste.
Ja, nå.
โอ้
Nå, så skal vi have
แล้วก็นี่นะคะ นูก้า มีส่วนผสมของนูก้า Skat, hvad lever af nougat af?
Nougat.
Ja.
Ja, det
เนาะนี่ไงเป็นช็อกโกแลตอีกชนิดหนึ่งนะคะ
ved jeg sgu ikke.
อร่อยมาก พอเอานูก้าวางตรงกลางแล้วก็เอามาซิแพนวางข้างบนอีกจ้าอย่างนี้แหละลูก
Skærm. Så skal man. Skal man det med?
แล้วก็ตัดเป็นอย่างนี้
Det er også sådan her, man.
นี่แหละค่ะ Julekonfekt ที่เขาเรียกกันนะคะ มีขายตามร้านค้าทั่วไปก็มีนะคะแต่ซื้อมาทำแบบนี้อร่อยมากกว่าค่ะ
Skal nu.
ค่ะพี่น้องนี่ก็จะเป็นประเพณีที่บ้านเราจะกินกัน แล้วก็จะทำกันทุกปีนะคะ แต่ละบ้านอาจจะทำไม่เหมือนกันนะคะ พี่น้อง ส่วนนี้ก็คือ white chocolate นะคะ ที่ฝานำไปละลายกับน้ำร้อนนะคะ แล้วเราจะเอา Julekonfekt ของเรามาชุบตรง white chocolate นี้อีกทีหนึ่งนะคะ มาดูสูตรในการทำน้ำซอสกินกับเป็ดอบกันนะคะ เราก็จะเอาเครื่องในนะคะที่ได้มานะคะ มาทำการผัดกับเนยให้พอสุกแบบนี้นะคะ พี่น้อง จากนั้นเติมน้ำตุ๋นให้ความนัวออกมานะคะ แล้วก็นำน้ำนัวที่ได้นี้นะคะ ไปทำซอสอีกทีค่ะ แค่นี้นะคะ ก็ได้น้ำซอสเป็ดที่นัวและอร่อย แค่ปรุงรสเพิ่มด้วยเกลือพริกไทยแค่นั้นเองค่ะ ตู้เก่าใบนี้มีอะไรซ่อนอยู่ ค่ะ ตู้เก่าแก่ของฝาใบนี้นะคะ ก็จะมีพวกเครื่องชามโบราณที่ฝาแกรักมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นของจากบรรพบุรุษมีค่าทางจิตใจ คนเดนมาร์กที่ชอบความทันสมัยก็มีมากนะคะ พี่น้อง ส่วนคนที่นิยมของเก่าและรักของเก่าก็มีมากเช่นกัน อย่างเช่นฝานี่เองค่ะ
Hvad tager det? Så.
Okay.
ค่ะเป็ดอบของเราก็จะกินคู่กับไวน์แดงนะคะ เข้ากันดีมากค่ะ ไวน์แดงเวลาเปิดแล้วก็จะมีเหยือกสำหรับใส่ไวน์อีกทีนึงนะคะ พี่น้องก็คือมนก็เพิ่งรู้วันนี้เองค่ะ พี่น้องว่านี่คือเหยือกใส่ไวน์นะคะ ถ้าฝาไม่บอกมันก็คงเอาไปนำไปทำเป็นแจกันดอกไม้ค่ะ
Det passer jo lige med en flaske, hva'?
โอเค
Ja.
Jeg kan ikke stille det på plads. Så jeg ikke. Hindbær Pepsi.
ซ้ำ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้อาหารคริสต์มาสของพวกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยฝีมือของฝา Far de kok, du er kok i det. Tak, tak for du laver mad til os.
Kom.
ก็โอเค ได้เวลามาทานข้าวกันแล้วนะคะพี่น้อง สี่คนแข็งๆอ่ะ Vi skal lige skål.
Skål. Ja.
Skål.
Skål.
สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะลูก
Skål.
สุขสันต์วันคริสต์มาส Merry Christmas อันเนี้ย
Skål.
Skal vi skåle for?
ไฟอะฟ้า
En gang til. Okay, hold da op, hva'?
โอเค อ้า
Sådan.
ว
Okay.
ค่ะ เป็ดอบของเราวันนี้อร่อยมากๆเลยนะคะพี่น้อง เนื้อเป็ดไม่แห้งเพราะว่าตอนที่อบฝาแกจะคอยเติมน้ำตลอดนะคะ เมนูเป็ดอบนี้นะคะ ก็จะกินคู่กับมันเชื่อม มันต้ม แล้วก็จะมีเครื่องเคียงอีกอย่างหนึ่งก็คือกระหล่ำแดงดองนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานแต่ตัดเลี่ยนได้ดีมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้มนก็ต้องขอหยุดความยาวไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปที่สองสาวจะได้เปิดของขวัญ เดี๋ยวมนจะลงคลิปวันพรุ่งนี้นะคะ รอติดตามกันนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องอิสานเดนมาร์กนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ